ตรงนี้แม้แต่ครูบาอาจารย์เอาพ่อเอาแม่เรา ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดครับนั่งอยู่ตรงนี้ใครออกจากต้นไม้บ้างครับยกมือครับ มีใครออกจากต้นไม้บ้างครับ ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดอีกครับมีใครออกจากท้องแม่แล้วไปชงนมกินเองบ้างครับยกมือครับ เห็นไหม เราทำกิจกรรมแค่นี้เพื่อพ่อเพื่อแม่เราแค่นั้นนะครับไม่ได้โอ้พระอาจารย์ว่า มีข้อเดียวครับ ตายไปเกิดใหม่ซะครับ จริง อุ้มท้องเก้าเดือน มีใครแม่อุ้มท้องสองเดือนแล้วออกครับ แล้วที่แม่เราบางคนในสุขภาพแข็งแรงไปฝากกันฝากแล้วทำไมเอากลับครับ เอากลับมาทำไมครับ ทำไมทิ้งไว้ที่โรงพยาบาลครับ ที่คลินิกครับ แม่เลยเป็นคนดูแลเองหมอเขาแค่เขียนไว้เฉยๆรับฝากครรภ์อย่ามาตัว ไม่เคยเอาไว้จักเทียดอก ไปดูแล้วอันโยมอันหมอขอเบิ้งขั้นคนที่มาฝากเนี่ยเฮ้ยเขากลับบ้านหมดแล้วครับอาจารย์เอ้าคือว่าฝากครรภ์สนะเนี่ย เห็นไหม จริงๆแล้วแม่เรานี่ดูแลเราตลอดเลย อย่าลืมนะครับคนท้องเนี่ย เข้าห้องน้ำถนัดไหมครับเวลานั่งถนัดไหม นั่งก็บ่ถนัดแล้วมีแม่คนไหนครับเอาลูกออกมาข้างนอก แล้วเข้าห้องน้ำก่อน ลูกหลานเอ้ยอยู่ข้างนอกก่อนเด้อมึงอย่าเฮ็ดใส่ขาเด้อไปเข้าไปข้างในนี่เนี่ย เวลานอนนอนได้ท่าเดียวตะแคงกับหงาย หมูบเนี่ยมึงเอ้ยลูกตายทั้งคน ไม่ได้ แม่ก็ดูแลเพื่อใครรักเพื่อใคร แล้วมีแม่คนไหนครับเวลานอนเฮ้ยลูกออกมานอนข้างนอกก่อนนอนภายนอกมันอย่ากิ่งมาทับแม่ได้ลูกเด้อแม่เราจะกิ่งทับลูกอ่ะ เนี่ย สิ่งนี้คือคุณค่าของคำว่าแม่ฉะนั้นภาคบ่ายนะครับสัมผัสกับกิจกรรมหลายหลากและเป็นกิจกรรมกลุ่มด้วย และมีหลายๆสิ่งจะมอบให้ให้กับเราฉะนั้นในภาคเช้านี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงภาคบ่ายหลังจากอิ่มหนำสำราญให้เรียบร้อยจับจองมองหาที่นั่งเรียบร้อยมาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังมาที่หลังยืนแน่นอนคนที่โรคหัวใจอย่ามานั่งหน้านะครับผีบ้านั่งหลังได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันช่วงบ่ายสุดท้ายขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักคุ้มครองรักษาตัวพระอาจารย์เทิน คุ้มครองพระอาจารย์เสร็จแล้วก็คุ้มครองทุกคนให้มีความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยสี่ประการเท่ากันนะไม่ต้องมานั่นมันให้เท่าเท่ากันนั่นแหละ ฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนจงประสบสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลเทิน
สาธุ ครับที่จบลงไปนั้นนะครับก็